มาครับ อีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกโอ้โห คู่นี้ ผมบอกเลยนะครับเดือด
เดือดมาก
นะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องเปิดเอติฮัดสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่า ซึ่งสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมณตอนนี้เนี่ยคือไล่เรียงกันมาเลยนะครับแมนซิตี้อันดับ 2 มี 19 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 นะครับมี 18 แต้มเอาจริงๆแม้ช่วงก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มสะดุดมาตลอดนะซึ่งซิตี้เองก็มีสะดุดด้วยนะมันก็เลยทำให้แต้มเนี่ยไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่นะครับ
ไม่ฉีกกันมาก
แล้วก็แมตช์นี้เนี่ยส่งผลต่ออันดับตารางคะแนนหรือแม้กระทั่งอาจจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ของทีมใดทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแน่นอนว่า
ใช่
ถ้าหากว่าทีมใดทีมหนึ่งเก็บ3แต้มได้เนี่ยมันก็จะสร้างความได้เปรียบให้กับทีมนั้นหรือว่าถ้าหากว่า2ทีมนี้นะครับแบ่งแต้มกันไปเนี่ยมันก็จะมี1ทีมนะครับที่อาจจะ
เหนื่อยอีก
happy มันจะมี1ทีมที่ happy ที่อยู่ข้างบนนะครับอย่างอาร์เซนอลก็อาจจะแบบถ้า2ทีมนี้เนี่ยเขาแบ่งแต้มกันไปเนี่ยก็อาจจะให้อาร์เซนอลนี่โอ้โหถ้าเก็บ3แต้มได้ก็จะ
ใช่ <chuckles> ลอยตัว
หนีขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์นี่เยอะเหลือเกินนะครับก็เรามาอัปเดตสถานการณ์นักเตะของทั้ง2ทีมก่อนละกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะคุยเรื่องตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะมีอัปเดตล่าสุดจากผู้จัดการทีมทั้ง2ทีมอีกนะครับเพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยทั้ง2ทีมนี้มีแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดนะครับแล้วก็โอ้เจอทีมใหญ่ทั้งคู่ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยฝั่งของซิตี้แน่นอนนะครับพวกเขาจะยังไม่มีทางด้านของโรดี้แล้วก็มาเตโอโควาซิชนะครับ2แดนกลางคนสำคัญเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยวัตารุเอนโดนะครับบาเซติกนะฮะอลิสันเบเกอร์นะครับแล้วก็เลโอนี่นะครับแล้วก็เจเรมี่ฟิมปงที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับส่วนอเล็กซานเดอร์อีซากเนี่ยอยู่ในสถานะเช็คฟิตนะครับก็ต้องรอดูว่าเกมนี้นะครับจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ส่วนคาดการณ์11 ตัวจริงนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านของดอนนารุมมาแนวรับก็มีโอไลลี่ยอสโกกวาดิโอรูเบนดีอาร์แล้วก็ทางด้านของมาเทอุสนูเนสนะครับคู่กลางอาจจะได้เห็นนิโก้กอนซาเลสจับคู่กับเบอร์นาโดซิลวานะครับแนวรุกก็เจเรมี่โดกูฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็โอ้โหช่วงนี้กลับมาร้อนแรงนะครับสำหรับรานแชกี้แล้วก็หน้าเป้าอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะฮะ
<chuckles> ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมาระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเป็นทางของมามาดัสวิลลี่นะส่วนซีนารับเนี่ยแบดลี่โกนาเต้ฟานไดแล้วก็โรเบอร์สัน2แดนกลางเนี่ยเป็นกราเฟนแบกจับคู่กับแม็กอลิสเตอร์3ตัวลุกโมเมดซาร่าโซบอสไลกักโปแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางของเอติติเก้
ก็เท่าที่ดูเนี่ยโดยรวมนะคือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยพวกเราได้มีโอกาสดูลิเวอร์พูลกับทางด้านของเรอัลมาดริด
ลิด
ใช่เกมนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจาก ฮูสกอร์คาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นนั่นก็คือกักโปจะกลับมาออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงแทนทางด้านของฟลอเรนเวียสซึ่งโอ้โหผมรู้สึกว่าเวียสเกมนั้นพอมาเล่นด้านข้างอะทำได้ดีมากเลยนะ
มีบทบาทมากขึ้น
ใช่ครับส่วนทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้มีโอกาสดูนะครับกับเกมที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มดอร์ทมุนด์ไป 4-1 แต่ว่าเกมนั้นเนี่ยคนที่มีผลสกอร์หรือว่าทำผลงานได้ดีคงหนีไม่พ้นฟิลโฟเดนนะครับ
โฟเดน
ใช่ซึ่งตอนยืนเนี่ยฮูสกอร์ให้เป็น 4-2-3-1 ใช่ไหมแต่ระยะหลังเนี่ยเราอาจจะได้เห็น 1-4-1 ซึ่งเบอร์นาร์โด ซิลวาก็จะเติมขึ้นไปสูงอะขึ้นไปช่วยกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่พอมันมาเจอแบบกับลิเวอร์พูลเงี้ยผมว่าเกมเนี้ยน่าดูสุดๆนะครับ
ใช่ อาจต้องเซฟขึ้น
ส่วนสถิติในการเจอกันนะครับก็สูสีไม่แพ้กันนะครับ6นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับแมนซิตี้ชนะ2นะครับลิเวอร์พูลชนะ2แล้วก็เสมอกัน2เกมนะครับโอ้โหฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลฟอร์มโหดจัดๆนะครับคือชนะทั้งไปและกลับเลยนะกับการเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปสักหน่อยเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ถือว่าเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีก3นัดหลังสุดนะครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1มันอาจจะยังไม่ได้แบบ
สูสีมาก
ขาดลอยขนาดนั้นสำหรับการเล่นในบ้านนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับซิตี้6นัดหลังสุดชนะ5นะครับแล้วก็แพ้ไป1เกมที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้เกมเดียวนั่นแหละคือแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป1-0นะครับในช่วง6นัดหลังสุดนะนอกนั้นเนี่ยผมว่าซิตี้ก็กลับมาอยู่ในมาตรฐานนะครับต้องยอมรับแหละว่าช่วงหลังอ่ะผมว่าเป๊ปเองเขาก็ปรับรูปแบบการเล่นของเขาแตกต่างจากที่ผ่านมาเยอะมากเลย
ใช่อืม
แล้วก็เนื่องด้วยการแบบโรดี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์
หายไปนี่คือ Impact เยอะมากอืม
ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะใครที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์แล้วเนี่ยโอ้โหเจ็บถามอุสมานเดมเบเล่ซีซั่นนี้ดิ
<chuckles>
<laughs> นะมีปัญหานะครับมันก็เลยจะใช้โรดี้เป็นศูนย์กลางของทีมตลอดไปก็ไม่ได้นะเป๊ปก็พยายามที่จะแบบหาวิธีนู่นนี่นั่นใช่นะครับซึ่งต้องรอดูเพราะว่าช่วงหลังเองเนี่ยผมก็ตามดูซิตี้น้อยเหมือนกันนะตามดูไม่ทันนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ย6นัดหลังสุดชนะ3แพ้3นะครับก็ใช้คำว่าเพิ่งหลุดพ้นออกจากช่วงที่โอ้โหมีปัญหามา
หาคนมาแทนอ่ะอืม แพ้มารัวๆอืม
รัวๆนะครับโอเคว่าเกมที่ชนะเนี่ยยังดีที่มันมีเกมที่ถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมาคั่นกลางอะไม่งั้นก็อาการแย่เหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลแต่2นัดหลังสุดเนี่ยคือเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเรอัลมาดริดไปนะครับก็นี่แหละนี่คือช่วงโปรแกรมฮาลือโหดของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเพราะต่อจากนี้เนี่ยก็เนี่ยแหละเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คิดว่ายังไงเกมนี้
ก็รูปเกมผมมองว่าพออาเน่มาเล่นนอกบ้านด้วยอะผมคิดว่ารูปเกมอาจจะคล้ายตอนเจอมาดริดคือทุกคนอะลงมาช่วยเกมรับกันแล้วเป็นฝั่งซิตี้ของเป๊ปเนี่ยที่พยายามขึงบอลแล้วก็หาโอกาสจังหวะเข้าทำให้ได้ส่วนลิเวอร์พูลเองผมรู้สึกว่าหาโอกาสสวนกลับเนี่ยคิดว่ามีแน่ๆเพราะว่าเป๊ปเองก็ถือว่าดันไลน์กองหลังค่อนข้างจะสูงแล้วก็เวลาคู่นี้เจอกันทีไรนี่มันทุกรอบรู้สึกว่ามีสกอร์เยอะแน่ๆซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเป็นเป๊ปที่อาจจะทำภาษีได้ดีกว่าอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยอาจจะเป็นซิตี้เฉือนสัก3-2ไปผมว่ายิงกันเยอะ
ผมคิดเหมือนกันนะส่วนตัวผมยังมองซิตี้ที่ภาษีดูดีกว่านะครับเนื่องด้วยจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านี้กลับมาแล้วก็จริงนะครับกับการที่เก็บ clean sheet 2นัดเลยนะที่เล่นในบ้านเจอกับวิลล่าแล้วก็เรอัลมาดริดวิลล่าช่วงหลังเองก็ฟอร์มดีก่อนที่จะมาแพ้กับลิเวอร์พูลนะครับส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าฟอร์มในลีกของเรอัลมาดริดเนี่ยโหเอาเรื่องเลยนะแล้ว
อืม ชนะมารัวๆเหมือนกันอืม
ลิเวอร์พูลกับช่วงที่แบบฟอร์มอาจจะระส่ำระสายแต่ว่าเอาตัวรอดมาได้แล้วเล่นดีด้วยลิเวอร์พูลในเกมนั้นนะครับเล่นดีมากนะครับซึ่งผมคิดเหมือนซาก็คือถ้าหากว่าซิตี้จะมาแบบโหมกระหน่ำเนี่ยก็ลิเวอร์พูลก็จะต้องเล่นแบบนั้นก็คือเล่นเกมรับรัดกุมแล้วก็หาโอกาสในการโต้กลับซึ่งโอ้โห เกมนั้นต้องยอมรับเลยนะว่าเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นระเบียบมาก เป็นระเบียบมากๆนะครับกับการเจอเรอัลมาดริดในนัดล่าสุดเนี่ยซาร่าลงมาช่วยเวียสลงมาช่วยแล้วจังหวะโต้กลับนี่คือได้กดดันฝั่งผู้เล่นเรอัลมาดริดพอสมควรเลยนะ
โอ้โหแล้วคือเกมนั้นคือไม่ใช่เกมรับดีนะเกมรุกก็ดีแต่ติดอย่างเดียวติดกูตัว
ใช่
<chuckles>
นั้นติดอย่างเดียวติดกูตัวแต่ดอนนารุม่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโหคือโอเคแหละผมว่าเทรนด์ช่วงหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปพอสมควรนะผู้รักษาประตูหลังๆเนี่ยเน้นเหนียวไว้ก่อนแล้วก็
<chuckles> อ๋อเหนียวก่อนเลย
บอลยาวเนี่ยผมเห็นมากขึ้นจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะว่าเกมบิวอัพจากข้างหลังเนี่ยอาจจะน้อยลงไปตามสัดส่วนแบบมันยังไม่ได้เยอะมากแต่มันก็น้อยลงไปที่จะต้องมาบิวนะเพราะว่าไม่มีโรดี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากกับกลายเป็นว่าเราได้เห็นบอลยาวจากเป๊ปเนี่ยมากขึ้นพอสมควรนะการวางบอลยาวแล้วคุณมีนักเตะรูปร่างแบบพระเจ้าฟ้าประทานมาให้อย่างเออร์ลิงเบลท์ฮาแลนด์เนี่ยมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมารอดูวัดกันเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยมันส่งผลอย่างที่เราพูดไว้ช่วงต้นคลิปคือ
บิวยาก เสมอเสียหายคู่อ่ะ
มันส่งผลหมดเลยไม่ใช่แค่2ทีมนี้เท่านั้นนะครับกับทีมที่กำลังไล่ตามมาด้วยเพราะว่าอันดับตารางคะแนนในซีซั่นนี้มันค่อนข้างที่จะสูสีมากสูสีจริงๆคือโอเคตอนเนี้ยซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ย18 19ใช่ไหมแต้มมันหนีกันมากแต่ว่าย้อนกลับไปเนี่ยถึงอันดับที่8เนี่ยคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย17แต้มนะ
17
ก็ตามหลังลิเวอร์พูลแต้มเดียวเพราะฉะนั้นหากผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้แต่โอเคมันยังเหลืออีกยาวเพิ่งผ่านมา10นัดและนัดนี้เป็นที่นัดที่11นะครับผมก็ยังคงมองว่าซิตี้อาจจะแบบภาษีดูดีกว่าเนื่องด้วยเฮ้ยถ้ามองไปที่ขุมกำลังสำรองเนี่ยถามว่าลิเวอร์พูลพอมีทีเด็ดไหมเนี่ยก็มีอย่างตัวสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ยเฮ้ยมันก็ยังมีเคียซ่าอยู่ในม้านั่งหรือแม้กระทั่งฟลอเรนเวียตที่ถ้าหากว่าเอาเขามาเล่นด้านข้างตอนนี้อาจจะฟอร์มดีกว่าไปเล่นเบอร์10 ก็ได้นะครับ
อืม
ส่วนทางด้านของซิตี้เนี่ยโหถ้าเล่นในบ้านแล้วได้3แต้มต้องทำให้ได้นะครับถ้าว่าพวกเขาจะยังคงลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับเอาจริงๆนะสำหรับผมในซีซั่นนี้ซิตี้เนี่ยถ้ามาแบบเนี้ยแล้วเก็บแต้มได้เรื่อยๆเงียบๆเนี่ยค่อนข้างน่ากลัว
น่ากลัว
บอกเลยค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ก็คิดเห็นยังไงนะครับคาดการณ์ว่าสกอร์เท่าไหร่สำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็สุดท้ายหากว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกล่าวกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ